สวัสดีครับผมครับวันนี้ผมก็พามาสาขาหนึ่งครับดูโกดังรถแห่เอกซาวด์ว่าตอนนี้ยังเหลือในคันที่กำลังขึ้นโครงอยู่ครับผมครับมาคันนี้ก่อนดีกว่าครับผมคันนี้บิวส่งเนี่ยเดือนมีนาครับรถแห่จังหวัดร้อยเอ็ดสำหรับคันนี้ครับผมคันนี้ก็ถือว่ายัดทั้งฟังก์ชันใหม่ฟังก์ชันเก่าเข้าด้วยกันไว้เป็นท่านหมุนหน้าครับผมก็จัดให้หมุนเบส2ดอก เพื่อจะได้เสียงหน้าหลังเท่ากันรูปลักษณ์เวทีครับอันนี้ก็ จะเป็นเวทีสไลด์ครับเห็นไหมเวทีสไลด์ครับสไลด์โดยระบบไฮดรอลิกครับแล้วก็เปิดปีกบนสลับตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ฮิตมากในสายแห่ตอนนี้ครับผมครับคันนี้ขั้นตอนก็ถือว่าไปเรื่อยๆแล้วว่าเป็นงานตีโป่งเห็นไหมครับงานตีโป่งแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมครับพวกประตูครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซุ้มล้ออะไรแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่ออกไปงานสีแล้วครับผมครับก็ถือว่าเป็นงานที่ลุ้นและท้าทายมากสำหรับทำรถแห่เพราะว่าคันนี้ ส่งเดือนมีนาครับเดือนกุมภาแล้วผมก็โอ้โหกดดันมากแล้วก็ฟังก์ชันครับเหมือนเดิมครับท้ายหมุนครับผมครับท้ายหมุนก็เป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ ปวดหัวมากครับทางด้านออกแบบท้ายเพราะว่าท้ายทุกคันเนี่ยผมพยายามทำให้ไม่เหมือนกันครับอย่างคันนี้ ลูกค้าก็ชอบสไตล์นี้เอาง่ายๆครับออกแบบข้างกับออกแบบท้ายเนี่ยท้ายใช้เวลานานกว่าเพราะว่าโอ้โหหลายจุดครับเราต้องออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อไม่ซ้ำใครครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ว่างานเหลืออะไรบ้างครับผมฝั่งนี้งานเราเหลืออะไรบ้างฝั่งนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับประตูครับก็เสร็จแล้วครับนี่ประตูก็เป็นตัวระบายความร้อนเครื่องปั่นครับผมครับเราพยายามทำประตูใหญ่ครับให้เครื่องปั่นเข้าออกได้แล้วก็ข้อดีเลยครับลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเครื่องปั่นได้ครับอย่างตอนแรก60 โลครับลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนโลได้ครับเพราะว่าความสูงครับเราทำไว้ให้แล้วสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็ต่อมาเลยครับผมครับ ประตู service ไฮดรอลิกเนี่ยจุดนี้ถือว่าสำคัญมากเลยครับเราต้องมีประตูไว้ service ไฮดรอลิกครับตามความจริงเนี่ยไม่มีก็ได้แต่เราต้องมีครับเพื่อไว้เวลา service ไฮดรอลิกเพื่อไฮดรอลิกมีปัญหาน้ำมันรั่วน้ำมันซึมมันถือว่าเป็นตัวที่อันตรายมากสำหรับไฮดรอลิกครับผมครับประตูลมครับประตูลมก็ เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วครับประตูลมครับผมนี่ประตูลมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อระบบลมเข้าก็ใช้งานได้แล้วครับผมครับและหนึ่งประตูนี่ประตูนี้ทำไปเพื่ออะไรครับ ประตูนี้ก็ ทำไปเพื่อเข้าไป service ลำโพงครับดูลำโพงว่ามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าครับผมครับเข้าเช็คดอกคือประตูนี้ใช่เลยสำหรับประตูนี้ครับผมครับข้างหน้าเราไปดูหน้าหมวกว่าเสร็จหรือยังครับ อันนี้โอ้โหยังเหลือตรงนี้นะครับตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จ จะมีเหล็กขึ้นไปตรงนี้อีกเพื่อเก็บความสวยงามด้านข้างครับผมครับหมวกเราก็รอตะแกรงนะครับผมครับเพราะว่าช่วงปีใหม่เมื่อกี้นะครับโรงงานทำตะแกรงก็หยุดกันหมดทีนี้ของระบบปุ๊บกว่าจะเริ่มคิวการผลิตก็ใช้เวลานานมากพอสมควรครับผมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหมวกแบบเก่าครับคือหมวกแล้วแต่ลูกค้าต้องการหมวกแต่งหมวกไม่แต่งเนี่ยครับก็อยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยครับเราก็สามารถทำให้บทครับสำหรับรถแห่แต่ละคันแต่ละคันครับโอเคครับอีกหนึ่งคันครับรถแห่จังหวัดร้อยเอ็ดรอคิวไม่นานครับได้ส่งถึงบ้านแน่นอนครับผมคุณครับผม